กฤษนะทัวร์ยกล้อ ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรไทยและนานาชาติ รวมพลังจัดงานใหญ่ส่งท้ายปี Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ ส่งเสริมธุรกิจ MICE for All การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 8 ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมาย เมือง Medical Hub มหาอำนาจเมืองสุขภาพระดับนานาชาติ สัปดาห์นี้ไปสำรวจความพร้อมของภาคธุรกิจเอกชน อีกหนึ่งผู้นำนวัตกรรมด้านสุขภาพ ที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนลครับ ที่เราอยู่นี่คือเรียกว่าโรงพยาบาลบางปะกอก 9
ครับผมต้องเรียนว่าโรงพยาบาลในเครือบางประกอบมีหลายแห่งครับ แล้วก็โรงพยาบาลบางประกอบ 9 International นี่ก็เป็นศูนย์รับส่งต่อคนไข้จากในเครือครับผมจุดเด่นของโรงพยาบาลบางประกอบ 9 International ก็คือเรามีศูนย์หัวใจครบวงจรในการดูแลรักษาโรคหัวใจครับ
นี่ครับชั้นหลักชั้นแรกนี่ก็
ศูนย์หัวใจครับ
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งจุดขายของเครือบางประกอบเลยไหมคุณหมอครับ
เพราะว่าโลโก้เป็นรูปหัวใจ
ศูนย์หัวใจของเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็นศูนย์หัวใจที่ครบวงจรเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรามีหมอหัวใจเนี่ยครบทุกสาขาครับ อย่างผมเนี่ยเรียกว่าเป็นช่างไฟฟ้าหัวใจครับ ก็คือหมอที่ทำการจี้ไฟฟ้าหัวใจ รักษาหัวใจเต้นผิดจังหวะทุกแบบเลย แล้วก็หัวใจเต้นช้า โรงพยาบาลของเราเนี่ยใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจได้ทุกแบบ ส่วนคนไข้ที่เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยเราจะต้องได้รับการสวนหัวใจฉุกเฉินเนี่ยทางโรงพยาบาลของเราก็มีหมอประจำอยู่2คนเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคหัวใจฉุกเฉินทั้งหมดเรารักษาได้หมด
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในการฟื้นฟูกายภาพผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเส้นเลือดสมองหรือว่าอาการของเส้นประสาทไขสันหลังครับ
ก็คือตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เป็นเทคโนโลยีตัวเดียวที่รับสัญญาณประสาทจากสมอง เมื่อสมองสั่งการลงมาเนี่ยมันจะมีกระแสสัญญาณประสาทเนี่ยวิ่งผ่านไขสันหลังลงมามาถึงกล้ามเนื้อที่เราต้องการที่จะขยับ แล้วก็ถ้าสัญญาณประสาทมันน้อยจนกล้ามเนื้อเนี่ยไม่สามารถขยับได้เนี่ยตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะ detect สัญญาณประสาทนั้น แล้วก็แปลผลเป็นการเคลื่อนไหวที่ผู้สั่งการต้องการเคลื่อนไหวอะครับผม
โรงพยาบาลในเครือบางปะกอกก่อตั้งโดยแพทย์หญิงเจเรียง จันทรกมลและรองศาสตราจารย์พิทยาจันทรกมลเมื่อปีพ.ศ. 2524 ได้เริ่มจากคลินิกห้องแถวเล็กๆย่านบางปะกอกที่มุ่งดูแลใส่ใจผู้มาใช้บริการด้วยมาตรฐานวิชาชีพในระดับสากลก่อนจะขยับขยายมาเป็นโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและโรงพยาบาลปิยเวชรวม 8 แห่งในปัจจุบันมุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศที่เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แบบองค์รวมยึดหลักมาตรฐานสากลด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและการดูแลด้วยหัวใจครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ห้องทำงานท่าน CEO แล้วครับตามหลักต้องฮารุฮาลาอย่างนี้นะอันนี้เป็นห้องคนไข้เลยนะครับเนี่ยคุณหมอฮะ
ใช่ครับเราใช้วอร์ดที่ดูแลรักษาคนไข้ในเป็นออฟฟิศสำนักอำนวยการไปก่อนถ้าเกิดขยายเตียงก็สามารถมาใช้ห้องนี้เป็นห้องคนไข้ได้ครับ
อันนี้เป็นชั่วคราวหรือไงคุณหมอฮะอ๋อแต่ก็ทำงานจริงนะทุกวันก็มานั่งทำนู่นนี่นั่นที่ห้องนี้เลย
<laughs> ชั่วคราว ใช่ครับ ก็ ทำงานห้องนี้เลยครับครับผม
และข้างๆนะครับนี่ของท่านประธานใหญ่คุณหมอเจรียง
ผู้ก่อตั้งโรงพยาบาล
ผู้ก่อตั้งนะนี่เป็น CEO ของ CEO อีกที
เครือบางปะกอก <laughs> ใช่ครับ
ที่ท่านยังมาดูแลยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ท่าน ดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชครับ
โอ้ที่จริงเนี่ยเครือบางประกอบเนี่ยถึงปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ 44 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากคลินิกห้องแถวเลยนะเห็นดูจากตำนานเนี่ย
ใช่ครับบางปะกอกโพลีคลินิกห้องแถวห้องเดียวเลยครับ
แถวบางประกอบเนี่ยนะแล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะคลินิกนั้น
ใช่ครับ คลินิกนั้นก็ยังอยู่ครับแล้วก็ขยายเป็นโรงพยาบาลบางปะกอก1ด้วยครับ
และปัจจุบันก็กี่สาขาเนี่ยทั้งหมด
ตอนนี้มี8โรงพยาบาลครับแล้วถ้านับไตรยาด้วยก็เป็น9 Wellness Center ครับ
โอ้ โอ้ครับ ท่าน CEO นี่ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยผ่านการทดสอบสำคัญช่วงโควิดเลย
ใช่ครับตอนแรกผมเป็นผอ.โรงพยาบาลบางปะกอก8แล้วก็ย้ายมาที่นี่ผอ.โรงพยาบาลบางปะกอก9พอมาทำงานได้3เดือนครับโควิดก็ระบาดโอ้โหอันนั้นสุดยอดเลยครับต้องบอกงี้เรียกว่าต้องเสริมสร้างทีมงานกำลังใจให้ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยตามนโยบายของภาครัฐพยาบาลหมอก็เรียกว่าโอ้โหทำงานหนักฮะตั้งแต่เช้าตี 5จนถึง5ทุ่ม6ทุ่มกลางคืนก็ต้องดูคนไข้คนไข้หนักก็มีนะอยู่ ICU ใส่ท่อช่วยหายใจ
นั่นก็ถือว่าได้ผ่านด่านพิสูจน์สำคัญเลย
ก็หายดี ครับผม
และตอนนี้เราก็ต้องวางทิศทางเป้าหมายของเครือบางประกอบไว้ยังไงครับคุณหมอครับ
ตอนนี้เราก็ มีแผนที่จะขยายไปอีกหลายโรงพยาบาลครับผม ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ขยายไปที่โรงพยาบาลปิยเวชพรานนกแล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ระยองด้วยครับผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยก็มีความต้องการในการดูแลเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก็ตามเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อ๋อ
Universal Design ให้เขาสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในการอยู่ด้วยความปลอดภัยอันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในบทบาทของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกและปิยเวชก็ผลักดันแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ครับในแง่ของการดูแลรักษาโรคส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคการดูแลผู้สูงอายุแล้วก็การดูแลคนไข้ต่างชาติด้วยมีคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเก่งเฉพาะทางทีมดูแลรักษาที่มีความชำนาญมีเทคโนโลยีอุปกรณ์ที่ทันสมัยแล้วการที่เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดูแลรักษาสุขภาพตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสนับสนุนให้กรุงเทพและเมืองไทยเป็นเมืองสุขภาพของโลกครับ